เอาสุขีมั่นเสมอมันเครือไม้สุขอยู่ร่วมเสมอน้ำดังกันสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ซิดเบ็ดมาเปิดคลิปอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ ว่าสิมาหาเห็ด เห็ดเผิ้งป่ายูคาหรือเห็ดเผิ้งขมนั่นล่ะ ว่ามันเคยออกช่วงนี้นะครับ มาเบิ่งกันว่าพ่อใหญ่หาเห็ดเผิ้งป่ายูคา เห็ดเผิ้งขมมันสิได้อยู่บ่ สิพอได้แกงบ่ มาเบิ่งกันครับ กับแม่บ้านน่ะ กำลังหาเขี่ยอยู่นี่ นี่ล่ะป่าอันเป็นคูสระป่าบัว สระป่าบัว โอ้ แต่กี้เฮ็ดป่าบัว บาดนี้ บัวกินฝักแล้วนี่ รถบ่ลงไถเลยปล่อยให้หญ้าขึ้น แต่ว่าก็เห็ดก็เคยเกิดนำนี่แหละ เกิดนำป่ายูคานำเหง้าไม้เหง้าไหลหมู่นี่แหละ หาเบิ่งพี่น้อง คือบ่เห็นเนาะบาดเนาะ เอานี่เห็ดหยังซั่นนี่ โอ้ แม่นเห็ดยูคาอยู่บ่เนาะ โอ้ย แม่นเห็ดอีหยังดอก เห็ดยูคาตัวนี้ เห็ดคือบ่งามแท้ บ่งามดอก นี่ล่ะ นำป่ายูคาจังซี้ล่ะ นำป่าไม้จังซี้ล่ะมันมี เอามาหาเบิ่งตัวนี้ โอ้ ป่าก็รกเติบตัวนี้
โอ้ เหม็นคักเด้อ น้ำมันเด้อ
คือบ่ค่อยมีเนาะ แต่เก่าว่า ดอกเป็นจิมๆ กันขึ้นในแถวหมดนี่ ป่าก็สิป่าหนาๆ เติบเด้อ พอได้แกงบ่น้อยเนาะ คือมาหาบ่เห็นจักเม็ดเด้อ
เดี๋ยวมาใส่หม่องนี้
เออ บ่ค่อยมี ปีนี้บ่มี เดี๋ยวแต่ว่าตัดเอาไม้น้อยๆ มันไปเผาถ่าน โอ้ หน่อไม้ เอาบ่นี่ นี่ นี่ดิ ซากรากขึ้นบักใหญ่
โอ้ย เอาไปเฮ็ดหยังล่ะ อยู่ตู้เย็นก็เต็มอยู่
นี่ดอกหนึ่งแม่นบ่เนี่ย เอากันนั่น นี่ นี่มา เอาเบิ่งก่อน นี่ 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 ดอกน้อยๆ งามๆ นี่
บ่แม่น
แม่เคลียร์เบิ่งนั่นน่ะ แม่น ของแม่น เอา เก็บเล็กผสมน้อยตัว ได้เห็ดดอกเดียวตัว งามอยู่ งามอยู่ ฮะ แม่น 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 เห็ดหยังน้ออยู่กอหน่อไม้ ไม่เห็ดปวกบ่เนาะนี่ เห็ดปวกบ่ ไม่เทียบเบิ่งกันน่ะนี่ โอ้ เห็ดปวกหรือเห็ดละโงกตัว เห็ดปวกวะ
ที่เขาเจ้านั่น ปวกเขาเจ้านั่นออกเห็ดให้กิน ปวกโตนั่นจ้อน่ะ
นี่ นี่ นี่
ทำไร
บ่แม่นเห็ดปวกเอาไว้เฮ็ดอิหยังดอกนี่ เห็ดตายเบื่อ นี่กำลังงามๆ นี่ เห็นบ่นี่
อ้าว เขี่ยดอกหักซ้ำนี่
โอ้ นี่ นี่ นี่
นี่เด้อ นี่เด้ เขี่ยดอกหักก่อนละ
นี่เห็นบ่ อยู่กับปลายไม้นี่
เห็น
สีม่วงๆ โอ้ย ดอกน้อยกำลังงามๆ แกงแซ่บๆ ตัวนี้ โอ้ บ่แม่นเฮาสิได้พอแกงอยู่บ่
ผู้มักก็ว่าแซ่บ ผู้บ่มักก็
โอ้ย ผู้มักกินดิบพุ้นเด้อ เท่าไหร่ได้เห็ดอันนี้ ว่าแซ่บหลายกินดิบพุ้นเด้ โอ้ พอได้แกงย้อนอยู่ดอก เอ้ย เห็นล่ะ
โอ้ย ดอกน้อยๆ เขี่ยอันนี้เลย
เอ้ย งามงาม
หัวทวน
เออ คือขาดไวแท้
โอ้ย มันต้องเขี่ยเบิ่ง มันต้องจังเห็น อยู่ใต้ใบไม้
นั่นน่ะ โอ้ เห็นแต่ดอกน้อยๆ ตัวนี้ งามงามงาม โอ้ย
โอ้ย ดอกนี้เฒ่าแล้ว
มันเห็ดกินบ่ บ่ คืองามแท้ เอาหน่อไม้ไปยังล่ะนี่
ไปหยังหน่อไม้อยู่นี่ เอาไว้มันใหญ่ บ่อึดอยากอึดกินเด้ นี่ อยู่สวนทางพุ่นก็ โอ้ย เขี่ยดอกขาดเลยนี่ อยู่สวนอยู่ทางไฮ่พุ่นก็บ่อึด โอ้ย มาดึงดอกเห็ดหักซ้ำ
โอ้ย เห็ดก็พอมีอยู่ตัวนี้
เอาอันนั้นมาโปกไว้แน่ เขี่ยไว้ไหม โปกไว้แน่
มันจะปกย้อนเด้อ เออ เอ้ย มีแต่ดอกน้อยๆ งามๆ ว่ะ แข็งแกระแดดดีบ่เนาะ ถอยแล้ว เอาไม้สองหน่อ โอ้ย มาหาไวโพดพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ดอกน้อยๆ มัน นี่
ว่าหน่อไม้มันคือดกคักแท้ก่อน เอาฝุ่นมาใส่ในเป็นหยังหั่น
โอ้ย ฝุ่นมาใส่ก็งามปานหยังนี่ แต่กอใหญ่ๆ อยู่เนี่ย
ผู้ว่าสิมาสร้างบ้านอยู่ก็มีอยู่เด้
โอ้
ถ้าเราเอาไปบ้านสร้างบ้านอยู่เด้
โอ้ย มันก็มีเรื่อยๆ อยู่ดอก เห็ดก็ดี โอ้ย งาม งาม งามดอกนี่ โอ้ย มาหลายแต่น้อเห็ดก็ได้พุ่นน่ะ เอาเก็บเอา ระวังแน่ล่ะ มื่นลงน้ำนี่ ดอกนี้บ่เอาดอก ดอกน้อย ดอกนี้บ่เอาดอก มันเอายาก เอาอยู่บ่นี่
เอาไปซั่นละ
มันเอายากแค่นั้นน่ะ มันสิลงน้ำ โอ้ย
เออ น้ำก็น้ำเจ้าของดอก บ่มีแผลดอก
มา มา จับ
บ่ บ่ ข่อยบ่แม่นคนอ่อนแอปานนั้น
ข้างล่างนั่น
เอา ถือเอา เออ
พุ้นน่ะ บานเพอเวอร์เวอร์ทั้งพุ้นน่ะ
พุ้นเต็ม
โอ้ย เอากระต่ามาหน่อยพุ้นแล้วอะนะ ฮะ เฮ็ดดอกเห็ด
งามดีเนาะ
โอ้ หลายหลายหลาย
เกิดฮอดหิมนะ
เต็มกระต่าคักแล้วนะ มือลงน้ำตะลุยเด้
เอ้ย
เห็ดเผิ้งป่ายูคาก็เอิ้น เห็ดเผิ้งขมก็เอิ้น
บ่เด้ เห็ดเผิ้งขมต่างหากเด้
คนละอย่างกันซั่นบ่
คนละอย่างเด้
โอ้ย
อันนี้เห็ดป่ายูคา ผู้มักก็แซ่บหลาย
เห็ดเผิ้งขมเป็นแบบใดบาดนี่
เห็ดเผิ้งขมก็ขาลายๆ
ฮะ บาดนี่
ใกล้ๆ เขียดมาขิก
เขียดเขียวตัวนั้น
นี่ละเขียดบักขิก
เขียดบักขิก ฮ้องกิ๊ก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  เขากินกันได้ซุมื้อนี่
โอ้ย ก็ยามใดเขาก็กินอยู่ดอก
เอาลอกหนังตากแห้งขาย อัน เสียบไม้ ไม้ละ 20 ตัว หลังจากไปเก็บเห็ดมาก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง <coughs> เบิ่งแหน่ เห็ดได้เต็มกระต่าพอดี มีแต่ดอกงามๆ ดอกอ่อนๆ นี่ละเห็ด งามอีหลี เห็ดเผิ้งป่ายูคา กำลัง โอ้ย เกิดหลาย เอาบ่หลาย เอาส่ำพอกินนี่ ส่ำนี้ก็กินบ่เบิด <coughs> ขอบคุณเด้อพ่อพี่น้องเอฟซีทั้งหลายที่เข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่สิบเอ็ด เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามให้นำแน่ สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่สิบเอ็ดก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ